สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำขนมไทยที่มีชื่อว่าขนมหน้านวลหรือขนมทองโปร่งค่ะ ส่วนผสมของขนมหน้านวลจะมีแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะคะ ก็คือแป้งเค้ก ไข่แดง แล้วก็น้ำตาลป่นค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำขนมนะคะ เราจะใช้น้ำมันรำข้าวทาพิมพ์ของเราก่อนค่ะ พิมพ์จะทาน้ำมันบางๆเพื่อไม่ให้ขนมติดพิมพ์นะคะ แล้วก็เอาไปเข้าเตาอบไว้ช่วงที่เราวอร์มเตาได้เลยค่ะ พิมพ์จะได้ร้อนนะคะ ตีไข่แดง จากนั้นเราจะทยอยใส่น้ำตาลป่นนะคะ เพื่อให้น้ำตาลเข้ากับไข่แดงได้ง่าย เราจะร่อนน้ำตาลก่อนนะคะ ทยอยใส่น้ำตาลทีละนิดค่ะ เมื่อไข่แดงตีเข้ากับน้ำตาลแล้วสีของเขาจะอ่อนลงแบบนี้เลยนะคะ จะขึ้นฟู แล้วเราก็ร่อนแป้งเค้กของเราลงไปค่ะ ค่อยๆผสมอย่างเบามือนะคะ บีบส่วนผสมขนมลงในพิมพ์ที่อุ่นร้อนแล้ว เศษสามส่วนสี่ของพิมพ์ค่ะ เรามีพิมพ์รูปเรือแค่สิบชิ้นนะคะ ก็เลยใส่เป็นพิมพ์จีบค่ะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เวลา สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้าน ขนมหน้านวลที่อบสุกแล้วเราแกะออกจากพิมพ์ พักให้คลายร้อนค่ะ เรามาดูด้านในของขนมนะคะ จะมีความโปร่งเป็นรูแบบนี้จึงเรียกขนมทองโปร่งค่ะ ลองทำทานกันค่ะ